ไปใส่น้อง
โอ้ยมาหาไอ้นี่นะมาเที่ยวหาติดตามมาโดนแล้ว
มาเดจังหวัดใด
ผมมาแต่ลาวเลยครับ
ลาว
ครับผม
กล้องมาดูใกล้เลยครับ อยู่ฝั่งลุ่มบ่อยู่ลาว
อยู่
ลาว
แต่บ้านผมจริงๆเนี่ยผมอยู่เอ่อ แขวงคำม่วนแต่ตอนนี้ผมมาอยู่เอ่อ จำปาสักแล้วครับ
จำปาสัก
ครับ
อ๋อ
เห็นอ้ายอยู่
บ่
น้ำท่วมน้ำหยังกลับไปซอยเขาอยู่แม่นบ่
อ๋อติดตามไปแสดงว่าคน
โอ้ยโดนแล้ว
คนทางฝั่งลาวก็ติดตามมาอยู่ด้วย
โอ้ยหัวจักหลาย
บ่อ๋อ
เห็น ได้ลงคลิป หลายๆช่วยคนจังสิ
อ๋อ
ก็เลยตั้งใจมาหา มีของมาฝากนะเนี่ยนี่
มีของมาฝากว่า
ครับ
มารถยังนี่ตัวมารถยัง
นั่งวินรถวินมอเตอร์ไซค์มาครับ
บ่
ครับ
นางวินมากินของมาแล้วบ่
กินมาแล้วครับ
กินมาแล้ว
ครับ เบิ่งของฝากเลยว่า
อ๋อ มึงได้ยังมาฝากไอ้
โอ้ยบ่กล้าเว้านะ เบิ่งก่อนนะ
อ่า ไปเห็นงานกรุงเทพบ่หรือจังไหน
ครับผมเป็นงานกรุงเทพ
นี่ยังไง โอ้โห โอ้ พี่น้องครับสวัสดีครับ น้องไส้ เห็นว่ามีลูกน้องมาบอกว่ามีคนมาถามพ่อไอ้อยากเจอผมมากมากเลยสัน
เอฟ ซีครับ
โอ้
เอฟ ซีครับ
แม่รถเต้ถ่ายดู รถทัวร์อีก โอ้ขอบคุณหลายน้องละ
ครับครับครับ
โอ้น้ำใจพี่น้องฟังลุมฟังเล่านะครับจากเล่าอ่าดวนน้องไอ้รับแขกมียังโอ้
ครับ แอนครับ ครับครับโอ้อ่านี่น้ำไอ
มียังนี่
อันนี้กระเป๋าด้วยครับ
เอามาใกล้ๆดิ แม่
น้ำใจด้วยน้ำใจ
จวดมาเลยไกลเดี๋ยวดิ <laughs> โอ้ซื้อยัง
ซื้อทอนครับ
พร
ครับผม
เฮ็ดงานที่แถวไหนกรุงเทพ
งานอยู่แถวสนลุมพินีครับ
อ๋อแถวลุมพินีอ๋อ โอ้ กระเป๋า ให้จอนนี่ด้วยตัวนี่
ครับผม
โอ้น้ำใจ ไอ้ผมมีหยังตอบแทนเว้ย เอายัง นั่งรถทั่วมาบ่
ครับ
โอ้ ติดตามมาอยู่แม่นบ่
ติดตามครับ
เอากล้องไม่ใกล้เลยไม่ได้ยิน
ติดตามหลาย
ฮะ
หลายปีแล้วพี่
ไอ้ไทยเนาะฮะ
มาโดนนะ
แจ๋วเฮ้ยโอ้ โอ้ดูเลย มึง กลับมือไหน
ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนละเดี๋ยวผมเดินแถวนี้ก่อนละ
นอนนอนจะคืนบ่จวดน้ำไอ้วะ
เอาที่ได้ครับ
นอนวะ นอนเนาะ
ได้ได้ได้
จะคืนเนาะจึงเดินทางกลับเนาะ
ครับผมครับครับ
เอาเอาเอาน้ำใจไอ้สันเดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้เอาไปไว้พามึงพาเอากระเป๋าไปเก็บน้ำใจเว้ย พี่น้องชาวฝั่งลาวนะครับที่แรกก็นึกว่าสีพวกมันในใส่อีกมาสมัครงานอันนี้คือมาเที่ยวหา เอาของมาฝากพี่แล้วก็ให้จะเดินกลางกลับไปทำงานต่อ
ครับ
อ๋อเอานอนกับพี่สักคืนพรุ่งนี้ค่อยกลับ โอ้น้ำใจเออเอาของว่างไว้เก้าอี้ไปไอ้ฝากไปไว้นะ ไป นะครับต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวสปปลาวนะครับตัวแทนนำใจจากพี่น้องลาวน้องเขาบอกว่าเขาติดตาม อ่าก็เพิ่งคุยกันเลยนะครับก็ มาจากสปปลาวนะครับและมาเที่ยวหาเอาของมาฝาก โอ้เขาทาตัวละ คือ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  เดี๋ยวเออไปเอาไปไปก่อน มาทำเดินมาก่อน โอ้โห ทัวร์ลงครับตอนนี้ผมโดนทัวร์ลงนะฮะ ตอนนี้ผมโดนทัวร์ลงนะครับเดี๋ยวเอากระเป๋าไปนะพี่ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ